อาหารและโภชนาการเป็นรากฐานสำคัญของสุขภาพ มีผลต่อการเติบโต พัฒนาการของสมอง สติปัญญา เด็กที่มีภาวะโภชนาการเกินทำให้เกิดโรค บั่นทอนสุขภาพ ส่วนเด็กที่ขาดสารอาหารก็จะมีผลเสียต่อพัฒนาการ สติปัญญา ขัดขวางการเรียนรู้ การป้องกันที่ดีคือ การเฝ้าระวังการเติบโต และภาวะโภชนาการของเด็ก ค้นหาผู้ที่มีภาวะเสี่ยงแต่เนิ่นๆ เครื่องมือชี้วัดที่ดี ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือราคาแพง เพียงแต่ต้องมีความแม่นยำ และไวต่อการเปลี่ยนแปลง การชั่งน้ำหนัก เครื่องชั่งน้ำหนักเป็นสิ่งสำคัญ จึงต้องมีการใช้เครื่องชั่งน้ำหนักที่ได้มาตรฐาน สามารถอ่านจุดทศนิยมได้อย่างน้อยหนึ่งตำแหน่ง หรือเครื่องชั่งดิจิตอล สิ่งที่จะต้องสังเกตให้ดีคือ เครื่องชั่งน้ำหนักต้องอยู่บนพื้นราบเสมอกัน และปรับเข็มหรือตัวเลขให้อยู่ที่เลขศูนย์เสมอ และควรใช้เครื่องชั่งเดิมทุกครั้ง ควรชั่งเมื่อเด็กยังไม่ได้รับประทานอาหารจนอิ่ม ถอดเสื้อผ้าที่หนาๆออก รวมทั้งรองเท้า ถุงเท้า นำของเล่นของใช้ออกจากตัวเด็ก สำหรับเครื่องชั่งน้ำหนักแบบยืนชนิดเข็ม ผู้จดบันทึกผลจะต้องอยู่ในตำแหน่งตรงกันข้ามกับเด็ก อ่านสเกลในแนวตั้งฉากกับหน้าปัด ไม่ควรอยู่ด้านข้าง ซ้าย หรือขวา เพราะจะทำให้อ่านค่าน้ำหนักคลาดเคลื่อน และจะต้องจดน้ำหนักให้เรียบร้อยก่อนให้เด็กลงจากเครื่องชั่งน้ำหนัก การวัดส่วนสูง เครื่องวัดส่วนสูงควรเป็นไม้ อลูมิเนียม หรือกระดาษที่พื้นผิวไม่นูนโป่งออกมา ตัวเลขหน่วยเซนติเมตรและมิลลิเมตรเรียงต่อกัน และต้องติดตั้งให้ถูกต้องโดยวางทาบกับผนังหรือเสา ให้ตั้งฉากกับพื้น ยึดให้แน่น ไม่โยกเยก ไม่เอียง และบริเวณที่เด็กยืนต้องเป็นพื้นเรียบได้ระดับ ฉากกับผนังหรือเสา ไม่เอียง ไม่นูน และมีไม้ฉากสำหรับวัดค่าส่วนสูง วิธีวัดส่วนสูงมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ให้เด็กถอดรองเท้าและถุงเท้า สอง ถ้ามีกิ๊บที่คาดผมหรือมัดผม ควรนำออกก่อน สาม ยืนบนฐานไม้ยืน เท้าชิดกัน สี่ ยืดตัวไปข้างบนให้เต็มที่ โดยที่ไม่เขย่งเท้าและไม่งอเข่า ห้า ศีรษะ หลัง ก้น และส้นเท้าสัมผัสกับไม้วัด หก ตามองตรงไปข้างหน้า ศีรษะไม่หันเอียงซ้ายหรือขวา และไม่แหงนหน้าหรือก้มหน้าลง ผู้วัดสามารถช่วยจัดศีรษะของเด็กให้อยู่ในท่าที่ถูกต้อง โดยใช้มือข้างหนึ่งพยุงบริเวณคาง เจ็ด จับไม้ฉากเลื่อนลงมาจรดศีรษะ และหยุดทันทีที่รู้สึกว่าสัมผัสส่วนแข็งของศีรษะ แปด อ่านค่าส่วนสูงในระดับสายตาผู้วัด โดยอ่านค่าให้ละเอียด บันทึกตัวเลขให้มีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เช่น หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ เซนติเมตร หลังจากนั้น นำข้อมูลการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงมาวิเคราะห์ โดยเทียบกับอายุ เพื่อหาแนวโน้มการเจริญเติบโต ติดตามการเปลี่ยนแปลงของเด็กว่าเป็นไปในทิศทางที่เหมาะสมหรือไม่ ภาวะโภชนาการของเด็กมี สาม ประเภทคือ หนึ่ง ภาวะการเจริญเติบโตดี คือมีส่วนสูงไม่ต่ำกว่าเกณฑ์อายุ สอง เด็กขาดสารอาหาร คือน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์อายุ เตี้ย ผอม ควรดูแลเด็กให้มากขึ้น เนื่องจากขาดสารอาหารเป็นระยะเวลานาน ควรเพิ่มนม ไข่ และออกแบบการออกกำลังกายที่เพิ่มส่วนสูงสำหรับเด็กเตี้ย สาม ท้วม เริ่มอ้วนและอ้วน เป็นเด็กกลุ่มเสี่ยงที่ควรดูแลให้มีกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน มีการเยี่ยมบ้านโดยครูประจำชั้น หรือทำงานร่วมกับอสม เพื่อชี้แจงปัญหา วิเคราะห์หาสาเหตุ และร่วมกันคิดหาวิธีแก้ไขกับผู้ปกครอง เพื่อให้เด็กมีการเจริญเติบโตสมส่วนตามวัย ส่งผลให้เด็กมีสุขภาวะที่ดี พร้อมพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป